สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้ บ่ายโมงแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วนะคะ เปรี้ยวกลับมากินข้าวเที่ยงอยู่บ้านนะคะเปรี้ยวก็เลย กินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วตอนนี้บ่ายโมงแล้วก็18องศาค่ะเปรี้ยวออกมาเบิ่งดอกไม้ สวยบ่คะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ ดอกไม้ต้นไม้เฮ็ดให้เฮาสบายใจนะคะ นี่คือความสุข ในต่างแดนของเปียวค่ะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเบิ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ดอกไม้ชนิดเดียวกัน แต่อันนี้ออกดอก ออกดอกเรียบร้อยแล้ว สวยบ่คะ เนี่ยค่ะ เต็มเลย เปียวปลูกไว้ทั้งหมด4กระถางนะคะ ปีนี้เป็นปีแรกที่เปียวเอามาใส่กระถาง ปกติเปียวจะปลูกไว้บนโต๊ะเฉยๆนะคะ ซื้อมาแล้วก็แพร่พันธุ์แตกดีดีค่ะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ4อัน เราห้อยไว้ <laughs> นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเปียวจะมาให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ผักบุ้งเปียวเนาะค่ะ เปียวตัดกินไปแล้วเด้อค่ะ ขึ้นมาอีกคือเก่า <coughs> เปียวทยอยตัดกินไปเรื่อยๆนะคะ ปลูกซ้ำนี่ก็กินบ่หมดค่ะท่านผู้ชม อยู่กินผู้เดียวนะแม่ค่ะ นี่ค่ะ มี3กระถาง กินบ่หมด เดี๋ยวเปียวจะพามาเบิ่ง นี่อีกค่ะ เปียวปลูกใส่ในนี่ ปลูกในนี่บ่สวยซ้ำปลูกในกระถางค่ะ ในกระถางสวยกว่า ปลูกในกระถางสวยกว่าปลูกใส่ดินกระบะอีกค่ะ นี่แหละค่ะ คือชีวิตต่างแดน เปียวก็หาความสุขกับป่ากับหญ้าไปจั่งซี้นะคะ มีความสุขในทุกๆวันในแบบของตัวเองค่ะ ก็พอให้ได้ หายเหงาหายคิดถึงบ้านนะคะ ท่านผู้ชมเบิ่งนี่ค่ะ บักถั่วลันเตาเปรี้ยว เริ่มเป็นฝักใหญ่แล้วค่ะ ฝักใหญ่แบบนี้ข้างในจะอร่อยจะหวานจ่วยๆเลยล่ะค่ะ นี่ค่ะ ไปเอาให้เบิ่งเด้อค่ะ เห็นบ่ค่ะ ดกดก เนี่ยค่ะ เพื่อสิให้เบิ่งแอปเปิลเพื่อนบ้านนะคะ อู้ กำลังพอกินเลยค่ะเนี่ยค่ะ อันเนี้ยกำลังพอกินส้มแซ่บ แอปเปิลเพื่อนบ้านดกมากค่ะ คุณเนาะ โอ้ย คุณน่ะค่ะท่านผู้ชม แอปเปิลต้นนี้อร่อย ลมแฮงคักมื้อนี้ คุณน่ะ มื้อนี้ลมแฮงแฮงค่ะท่านผู้ชม ลมแฮงคัก นั่นล่ะค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะคะ เจอกันกับช่องเปรี้ยวที่สวีเดนชาแนลค่ะ อากาศก็เย็นสบายค่ะ 18 องศา แต่ว่าเปรี้ยวก็จะใส่เสื้อกันลมนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันที่ลมแฮงนะคะท่านผู้ชม มื้อเช้าเปรี้ยวก็ปั่นจักรยานไปเฮ็ดงานนะคะ นั่นล่ะค่ะ วันนี้นะคะ เปรี้ยวก็จะมาพูดถึงว่า กิจกรรมในวันหยุดที่เปรี้ยวไปเฮ็ดมา ความสุขในต่างแดน คือเราต้องหากิจกรรมทำนะคะท่านผู้ชม เนื่องจากว่าอากาศบ่ค่อยมั่นคงนะคะ เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวลม เดี๋ยวฝน มื้อนี้ก็ฝนตก ก่อนเปรี้ยวจะมากินข้าวนะคะ แล้วก็มืดครึ้ม แต่ตอนนี้บ่ายโมง บ่ายโมงกว่าแล้ว แดดกำลังออกนะคะ อากาศกำลังเริ่มดีนะคะ นั่นล่ะค่ะ อากาศอยู่เมืองนอกเป็นแบบนี้ค่ะ อาจจะเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ เปรี้ยวจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเนาะค่ะว่า วันที่เปรี้ยวไปเก็บผักกับพ่อใหญ่นะคะ กับแฟนเปรี้ยวเนาะ ความพิเศษของสวนผักสวนนี้คือเราสามารถเก็บเองนะคะ เราเก็บเองแล้วก็เลือกเอานะคะ เขาจะมีป้ายบอกว่าเราสามารถเก็บอิหยังได้แน่ เขาจะมีบอกว่าอาทิตย์นี้เราสามารถเก็บผลผลิตอิหยังได้ เพราะว่าผักที่เขาปลูก เขาปลูกหลายอย่างนะคะ แล้วก็เขาก็ย้าน อันนี้ถึงเวลาเก็บเกี่ยว เราต้องรีบเก็บเกี่ยว บ่ซั้นก็อาจจะเสียหายอิหยังซี้นะคะ เขาก็เลยให้เราเก็บตามหมายเลขที่เขาเขียนไว้บนป้าย เราไปถึงเนาะค่ะเนาะ เราก็ถ่ายรูปเอาบนแผ่นกระดานดำนะคะ เขาก็จะเขียนบอกว่า วันนี้คุณสามารถเก็บอิหยังได้แน่ เขาก็จะมีหมายเลขบอก พอเราตัดเก็บเสร็จแล้ว เราไปเดินหาผักที่เราต้องการเสร็จเรียบร้อยนะคะ มาหม่องจ่ายตังค์ เราก็เอาผักจำนวนผักที่เราซื้อมา เหมือนผักเคลที่เปรี้ยวตัดมานะคะ เปรี้ยวจะมีผักเคลสองอย่าง ผักเคลแบบหนึ่งจะออกใบคล้ำนะคะ เปรี้ยว เปรี้ยวก็เอามาใส่ในหลุมนะคะ จะมีหลุมขนาดเล็กประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเปรี้ยวจะเอารูปลงมาให้เบิ่งนะคะ หลุมขนาดเล็กขนาดนี้ แล้วก็ใหญ่ขึ้นมาตามลำดับ แล้วก็จะมีราคาต่างกัน เปรี้ยวก็เอามาใส่หลุมที่ใหญ่ที่สุด กำนั่นก็จะประมาณ 120 โครเนอร์นะคะ ถามว่าแพงบ่ สำหรับเปรี้ยว ถ้ามองเผินๆ มันแพงแม่นบ่คะ แต่ถ้าคิดดีๆ เฮาบ่ต้องหดน้ำ เฮาบ่ต้องดูแล เฮาแค่ไปตัด แล้วเฮาก็ได้แบบสดๆ มากินนะคะ แล้วก็ผักของเขามันใหญ่แฮงนะคะ ถ้าเทียบกับอยู่ในตลาด ในห้างสรรพสินค้า ผักที่อยู่ในห้างสรรพสินค้าเป็นผักที่ค่อนข้างตัดมาโดนแล้วนะคะ สังเกตดูจากใบจั่งซี้นะคะ ผักเคลจั่งซี้นะคะ ประมาณเดือนหนึ่งอะค่ะ อย่างต่ำนะคะ เพราะเขาต้องเอามาไว้กับพ่อค้าคนกลาง แล้วก็เอาผักมาส่งตามร้านสรรพสินค้าอีก กว่าเราจะไปซื้อจั่งซี้นะคะ แล้วในช่วงหน้าร้อนนะคะ ผักเราเอามาใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ที่ซื้อมาจากห้างสรรพสินค้า มื้อสองมื้อก็เน่าก็เหลืองจั่งซี้นะคะ บ่แซ่บ รสชาติก็จะต่างกันจั่งซี้นะคะ แล้วสวนผักสวนนี้นะคะ เป็นสวนผักที่เขาปลูกแล้วก็ปลอดสารนะคะ แล้วเปรี้ยวไปทุกปีนะคะ ราคาจะดูเหมือนแพง แต่ถ้ามองไปจริงๆ แล้ว ถ้าเราแบ่งเป็นถุงซี้นะคะ ก็ค่อนข้างคุ้มค่านะคะ ก็บ่ค่อยต่างกันปานใดนะคะ ถ้าเราซื้อในห้างสรรพสินค้าก็จะอยู่ที่ประมาณถุงละ 29 โครเนอร์หยังซี้นะคะ แต่ถ้าลักษณะที่เปรี้ยวตัดมาใบเขาค่อนข้างยาวนะคะ ถ้าแบ่งครึ่งซี้ก็ได้ประมาณ 3-4 ถุง สำหรับกำหนึ่ง 120 จั่งซี้นะคะ เปรี้ยวคิดคำนวณเบิ่งแล้ว เปรี้ยวคิดว่าคุ้มค่านะคะ แล้วก็ได้ของใหม่ของสดด้วยนะคะ นี่แหละค่ะ คือกิจกรรมในวันหยุดของเฮา แล้วก็เฮาหาความสุขจากสิ่งรอบๆ ตัวนะคะ ความสุขในต่างแดนกะเล็กๆ น้อยๆ ค่ะ เป็นเรื่องเล็กน้อย ถ้าเทียบกับเมืองไทย เมืองไทยคือความโชคดีคือเมืองไทยมีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เฮามีทุกสิ่งทุกอย่าง เฮาสามารถเก็บผักเก็บหญ้าตามฮั้วตามอิหยังได้ตลอดเวลา เฮาปลูกเองก็ได้ง่ายจั่งซี้นะคะ แต่ในต่างประเทศนะคะ โดยเฉพาะประเทศสวีเดน ฝนฟ้าบ่อำนวยนะคะ เฮาก็จะปลูกได้เฉพาะหน้าร้อน หน้าร้อนก็ในระยะที่สั้น 2-3 เดือนนะคะ นอกเหนือจากนั้นก็ร้อนจนเกินไป ผักคะน้า ผักกวางตุ้งก็เกิดบ่ได้จั่งซี้นะคะ คือมันแคะมันแก่นจั่งซี้นะคะ แล้วก็ผักบางชนิดก็ปลูกเกิดยากจั่งซี้นะคะ มันก็เลยเป็นอิหยังที่เฮ็ดให้สาวไทยที่อยู่ต่างแดนปลูกผักแล้วแบบมีความสุข แล้วก็เอนจอยกับการกินผักนะคะ นี่แหละค่ะคือความสุขเล็กๆน้อยๆของเปรี้ยวในชีวิตต่างแดน เปรี้ยวก็มาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะคะเนาะ จั่งใดก็เป็นกำลังแรงใจให้เปรี้ยวแหน่เด้อจ้า วิดีโอหน้ามาคอยชมนะคะ เปรี้ยวถ่ายรูปเมืองมูทาราที่เปรี้ยวอยู่มานะคะ เดี๋ยวจะมาลงให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย